ผู้ชมวันนี้อยู่กับผมนะครับ ขนมปังนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมมา EP 2แล้ว มาผมแครอทผมหาไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าผมเผลอผมกินนะคะ เพราะว่าผมโคตรหิว และตรงนี้ผมอยากอุดให้กลายเป็นหินนะครับ มาเลย อีกอย่างนะครับ วันนี้ต้นไม้มันโตด้วยเย้เย้วันนี้เราแกะขอ ผมจะสร้างบ้านตอนนี้เลย ผมไม่มีอ่ะ ขโมยบ้าน NPC นะ ฮึบ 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 ครับ โอเคครับ คุณผู้ชมเมาลาแล้ว เราจะวาง เป็นที่ชั้นใต้ดินหรือกัน ไอเนี่ยต้องมีท็อตด้วย โอ้ไม่มีอะไรใช้ ดินละกัน ไม่เอาหิน
โรงเรียนบ้านแสงจันทร์
โอเคมาเลย เราจะใช้ดินกัน จุ๊บ มา วิ่ง เฮ้ยเราต้องต่อขึ้นไปก่อน ไม่ ผมต้องการไม้ ฮะ ฮึบจะเสียงดังนะพี่ป้าหนูถ่ายคลิปอยู่ บ้าอะไรเดี๋ยวโคตรขี้เหร่เลย สร้างบ้าน พอได้ละ ผมสร้างบ้านได้ละ มา เลยบ้านผมอยู่ไหนอะ บ้านผมอยู่นู่น ไหนใครสั่งตะหลิวบ้าง ใช่แล้วตะหลิวเล่นไฮโดรไดนามิก ของด้านจับ คุณเชื่อไหมล่ะเขามีเหลืออันหนึ่งพอดี ไหนใครสั่งตะหลิวบ้าง หิวไหนใครหิวบ้างหิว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  หิวหิว
ว่าซาโต้คาซึมะเป็นไอเด็กที่ขี้ขลาดที่เก็บตัวไม่เคย ต้องใช้ชีวิตอยู่แบบนี้มานานเป็นปี ก็ไปซื้อเกมออนไลน์เกมนึงให้พี่ชายคนหนึ่งจนทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป เมื่อพี่ชายเจอในช่วงของเขาเจอผู้หญิง ซาโต้คาซึมะต้องรีบวิ่งเข้าไปช่วยจนสุดท้ายมันก็ได้เสียชีวิตพอพี่แกลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเอง อยู่ที่ไหนสักแห่งมีแค่เก้าอี้กับพื้นที่หนึ่ง
จุ๊บจุ๊บ
นี้แกก็อ้วนจะแตกเมื่อได้เห็นสตรีผมสีฟ้าคนหนึ่งได้เดินเข้ามานั่งทักทายเขาอยู่ตรงหน้าโดยนามของคุณเธอนั้นคืออัควา ไอ้สัตว์เวลาควาแล้วจะมาควาเรียกโดยคุณเธอได้บอกกับคาสมะว่าถูกเล่นตามไปแล้วเลยทำให้ได้มาอยู่ที่นี่และแน่นอนว่า ก็มึงอยากว่ามีทำทานอะไรเลยสัตว์กูบอกว่ามึงไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย มึงก็แค่เกิดแก่เพราะขังตัวเองอยู่ในห้องนานเกินเลยเกิดร้อนที่ว่ารถจะชนเขาแต่ไม่ใช่โอเค
มาเลย
ตายเพราะดันมาเกิดอาการ
อุ้ย Enderman เหรอ
อนาถาทุกคนเดินน้ำตอนตายจนเยี่ยวแตก โอ้ตายนะทุเรศมากจนทำให้อควาที่ทำงานด้านนี้มานานแสนนานแล้วมาเจอกับคนที่ตายแบบนี้เป็นครั้งแรกถึงกับหัวเราะเยาะเย้ยทำทางใส่มันแบบ
เฮ้ยเรารอให้มันเช้าก่อนนะครับ
เธอก็ได้ยื่นข้อเสนอให้
โอเคเรารอให้มันเช้าเรียบร้อย
ให้พี่แกเลือกอาวุธติดตัวไปด้วย
ไปขุดหินดีกว่า เฮ้ยอุปกรณ์หินอยู่ในตัวเลย
มันก็เหมือนกันหมดเลยเพราะไม่มีใครคาดหวังกับคนที่เป็นนิธิคงฤทธิ์แบบนี้หรอก ต้องทนฟังคุณเธอบ่นนานๆก็เริ่มที่จะทนไม่ไหวเลยได้ตัดสินใจเลือกแบบ
ชึบ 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 ชึบหินนี้ฉันไม่ต้องการอ่ะ
เงื่อนไขในการไปเกิดทำจุดสูงสุดโดยถ้าหากพวกเขาสามารถปราบจอมมารลงได้แล้วก็
โอเคหินแค่นี้ก็พอ
ลาก่อนเทพธิดาร้อยน้ำป่าขอให้โชคดีกับการใช้ชีวิตสู่ต่างโลก
มา ชึบ
สองคนได้มาถึงยังต่างโลก ป้าเด็กข้างหลังครับป้าอาซึมะรู้สึกภูมิใจที่ได้ทิ้งชีวิตเดิมมาเสเพในต่าง
เฮ้ยแก มาเข้าบ้านฉันได้ไง
ฐานะตอนนี้ได้
ฉันยังไม่รู้ชื่อแกเลย
เอาง่ายๆคือการไร้ประโยชน์
แกชื่อว่าลุงใช่ไหม
ให้อควาใจเย็นๆตอนนี้พวกเราต้องพากันไปที่จุดกิวกันก่อนเพราะเป็นจุดที่เราจะเริ่มต้นการเนรมิตในโลกแฟนตาซีคุณเธอเมื่อพากันมาถึงก็ได้พบกับพนักงานยืนหน้าเคาน์เตอร์ที่ชื่อลูน่าออกมาต้อนรับบริการพ่อพี่แกโดยคาซึมะก็ได้บอกกับลูน่าว่าพวกเขามาเพื่อที่จะสมัครเป็นนักผจญภัยของกิลด์ขอเป็นค่าบริการได้ไหมมีเงินจ่ายค่าบริการไหมคะ
เฮ้ยแกอีกแล้วงงเหรอ
ดูพากันไม่ถึงทั้งสองคนจะไม่มีตังค์แต่ก็ยังพากันไม่หมดหวังเมื่ออควาได้หันไปเจอกับนักบวชคนหนึ่งเลยได้เข้าไปเปิดตัวกับลุงแกแล้วบอกว่า
ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ
ฉันคือเทพธิดาอควา
ชึบ โอเคมาแล้ว
ถึงตายนี้แล้วก็ขอยืมตังค์ แล้วเรามาฟังคำตอบของปู่แกครับขอโทษนะล่ะปู่อยู่คนละแต่ว่า
ชึบ
ก็เรา
ชึบมา
ไอ้ตอนนี้ก็ได้เข้ากันก็ได้พอจะขาย
เฮ้ย ฉันจะฆ่าให้ตาย
แต่เรื่องของพวกนี้ เห็นไหมไม่ตามหน้าบ้าน เมื่อทั้งสองคนลงทะเบียนเสร็จก็พากันมาวัดค่า
ดีที่หมู่บ้านนี้ไม่มีไอรอน
status ของคาซึมะเป็นตามมาตรฐานเกือบทั้งหมดมีเพียงแค่สติปัญญากับโคตรโคตรเท่านั้นซึ่งต่างจากอควาที่ค่า status ไม่ตรงค่าเอาไม่ดีทุกอย่าง
ไปละ
ปัญญาต่ำเตี้ยเหมือนเดิมเลยแต่นอกนั้นก็เกินมาตรฐานทั้งหมดจนทำให้ทุกคนในกิลด์ต่างพากันส่งเสียงเชียร์เฮฮาต้อนรับให้กับพวกเธอนี่แหละข้อดีของการเป็นก๊อกน้ำเธอเป็นหมื่นหลังจากนั้น
ชึบ ชึบ
ก็ได้ใช้ชีวิต
แกะสวัสดีเจ้าแกะ
อาบน้ำแดกนมฉลองนอนหลับจำมนุษย์ได้ว่าพวกกูมาปราบจอมมาร ว่าพวกนั้นเชิญมาแล้วแต่ถึงแม้จะพากันวิ่งออกจากหน้าที่เดิมกันก็เถอะ
ด่ามาได้ขนแกะมาแล้ว
ปราบตำนานเหล่านี้คงไม่มีทางชนะหรอกการปราบเหล่ามันก็ยังอยู่พวกอย่าง
ผมเจอแกะง่ายมากเลยอ่ะผมแค่เดินไปเดินมาก็เจอแล้ว <gasps> ไม่นะเลือกโกเลม
ไปล่ามอนสเตอร์ เอา เออ ไปล่ามอนสเตอร์กัน
เอาดีที่ไอ้เลือกโกเลมมันไม่เห็นนะ ต่อสัก5บล็อกแล้วกัน
โคตรมาก
1
พวกเขาได้ออกมาล่ามอนสเตอร์ยักษ์ตามทุ่งหญ้าตาม
2
quest ที่ทางกิลด์ได้ ที่ทีแรกพระเอกมันก็ทำตัวเหมือนจะไม่ไหวนะแต่พอหันมาดูฝั่งคนนี้ยิ่งโคตรพลังไม่ไหว
อยากได้เหล็กฟรีเพื่อนเอามาให้หน่อย
ที่ได้ ที่เรา หาพวกนั้นได้ก็เพราะพวกเรา
เย้ได้เหล็กฟรีแล้ว
เพื่อที่จะทำให้ปาร์ตี้ของพวกเราแข็งแกร่งขึ้นก็ต้องหาสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มโอ้โหชุ่มเช้ามาเจอครับได้มีนักผจญภัยคนหนึ่งเข้ามาขอเข้าร่วมปาร์ตี้ของพวกเราด้วยโดยการ
เกียนอ่ะ 5 อัน เอาเหล็กฟรี มาก็ดีละ
เผ่าโคมะหรือปีศาจแดงแม่งดูละผู้ที่ถูกเรียกขานว่าเป็นจอมเวทที่สำเร็จวิชาเวทระเบิดชั้นสูงที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่เวททั้งปฐพีเออว่ะขนาดมันอยู่ในโลกปฐพีพวกกูยังต้องมาเจอเด็กกินเพียวโลกป่วยมอคอมเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยตากูกลัวกลัวกันน่ารักโดยเมกุมิมาที่นี่ก็เพื่อที่จะเข้าร่วมปาร์ตี้ของพวกคาซึมะตามใบประกาศที่ได้ตกลงกันเอาไว้และเมื่อพวกเขาได้กลับมาทำการแก้แค้นพวก
1 2 3 4 5
ด้วยการอย่างหนึ่งที่ทุ่งหญ้าเดิมอีกครั้งเมกุมิก็ได้เริ่มทำการเปิดฉากโจมตีร่ายเวทท่องคาถารวบรวมพลังจำนวนมหาศาลจนเกิดเป็นมหาเวทระเบิดชั้นสูง
5 พอดีอ่ะ ซึบ
Explosion
เหลือเหล็ก
ไปที่ถล่มใส่พวก
1 อัน
จนสามารถจัดการไปได้หนึ่งตัวแม่งลงใหญ่
ไปเผาดีกว่าเหล็ก
และหลังจากนั้นเมกุมิก็ได้ล้มลงไปนอนน็อกกับพื้นเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลับตื่นขึ้นมาก่อนตื่นไม่ได้หรอกครับพระเอกเพราะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเวทที่เมกุมิใช้มันเป็นโคตรพ่อโคตรแม่เวทระดับสูงที่คุณเธอสามารถใช้ได้แค่วันละครั้งแถมยังใช้ไปได้แค่เวทนี้เวทเดียวอีกและหลังจากใช้มันไปแล้วจะไม่เหลือแรงในการทำอะไรได้อีกทั้งวันจนทำให้ทั้งสองโดนแดกกันไปคนละตัว
ทอดเหล็ก ระหว่างที่รอทอดเหล็ก
แล้ว
มา
รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ผมดีจากเกนชิน
เราจะไป
พระเอกนั้นไม่ได้กล่าวหรือของที่อยากจะกล่าวมันกับหัวใจเพราะ
หาแกะกัน แต่นั่นไม่ใช่แกะนะ
น้องจบไปนานแล้ว
นั่นมันฝาทองนี่ฝาทองนี่
ที่ได้เจอกับสมาชิกใหม่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่นี้ยังจะมีมาเพิ่มอีกแล้ว
เอ้ยหมูอยากกิน
สาวสวยนี่มาโดยสมาชิกคนต่อมาที่ได้มาเข้าร่วมกับพวกคุณแก่เป็นพาลาดินสาวผมทองสะบึมนามว่าดาร์กเนสได้พาลาดินสาวสวยมาร่วมปาร์ตี้อย่างนี้อย่าไปไว้ใจครับ
หมูอีกตัว มา หมู มากันเลย สัตว์เลี้ยงของข้ามานี่เลย
คนโจร คนจากคนนี้ที่ทีแรกเดินมาหาอย่างเท่พอมาถึงหน้าเพ่ไม่เหี้ยสัตว์เหยียบไปมาโกเป็นไงล่ะชีวิตต่างโลกที่สดใสของมึงกับการต้องมาแบกก๊อกน้ำกระสอบทรายระเบิดโทมาฮอคอยู่คนเดียวใช่แล้วพวกมึงจะไม่
เอาหมู พวกแกมา
หันไปเรียน skill มาซะดาร์กเนสได้พาเพื่อนคนหนึ่งมาหาคาซึมะโดยคุณเธอมีนามว่ายูสมีสายอาชีพเป็น เป็นผู้หญิงที่พระเอกรู้สึกว่าคุยได้ปกติที่สุดตั้งแต่เจอมาแล้ว โดยคริสได้มามอบข้อเสนอให้กับพี่แกไปเรียน skill โจรกับคุณเธอเพื่อที่จะสามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ในสถานการณ์ที่จำเป็น โดยเริ่มจากการพยายามขโมยอะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวของคุณเธอ
มาเลยมาเลย
และถ้าเอาไปได้ก็ยกให้เลย แต่เมื่อตัดสินใจอย่างนั้นอซูมอได้ทำการรวบรวมพลังอันมหาศาลเหนือทุกจินตนาการไปรวมกันไว้ที่บัตรเทวะอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อที่จะขโมยสิ่งที่มีค่าที่สุดของคุณเธอมา ซึ่งก็คือเม็ดเคโคตรขาวเดี๋ยวมึงเอาอะไรของเขามาวะเนี่ยพระเอกสามารถขโมยพลังที่ขาวบริสุทธิ์ของคุณเธอมาได้สำเร็จจนรู้สึกดีใจหน้าบานเลยล่ะ อ้าวไหนว่าจะยกให้ไง แล้วพอได้เจอ skill โคตรโจรแบบนี้ก็เกิดอาการเพ้อแบบเต็มสูบได้แถมมาอีกตัวหนึ่งของใครล่ะทีนี้อ้าวของลูกเหรอหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมา โดยที่กลุ่ม monster ขนาดใหญ่กำลังมุ่งหน้ามาทางเมืองของพวกเขา ซึ่งก็มันก็คือกะหล่ำปลีบินได้ ผมขอถามท่านผู้ชมที่เคยได้ไปทำข้อทากันของสมองก่อนมาดูคลิปนี้กันหรือยังครับเพราะถ้าพากันยังไม่ถอดผมขอตอนนี้ไปเลย และนี่คือสถานการณ์ของพวกอสุมะในช่วงที่มันเติบโตกะหล่ำปลีและยังเกิดเหมือนเดิมกับต่อการทันทีระเบิดนิวเคลียร์คิลเลอร์สุดท้ายลงอย่างมีความสุขจริงๆนะฮะสำหรับแมลงนี้ต่อมาอสุมะได้มีการลงทะเบียนร่างจากการถูกอันตรายและมอนเหล่านั้นจึงใช้มีดฟันหาก่อนและเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์มากขึ้นมาทำให้ร่างกายที่หนีออกเป็นผู้ผจญภัยมากยิ่งขึ้นมันก็เลยเกิดออกมาได้ว่ามันจะเป็นนักดาบจอมเวทสุดเท่ของเหล่าห้าอสูรซึ่งมันเป็นต้นฮีโร่ก็ได้เข้ามาผจญภัยกับเขาด้วย
จะผสมพันธุ์กัน
และที่จากนั้นก็จะมีพลังอันมหาศาลได้ทำการปล่อยลูกระเบิดลงหน้าอากาศของเขานั้นเพื่อเป็นการเตือนและมีของพวกแกจะมีสภาพอยู่แบบนี้ไม่ได้ ถูกเกิดการปล่อย ของเหล่าบรรดาคนหิมะซึ่งถูกผนวกอาวุธของเหล่าอสูรมาปะทะกันก็ได้เกิดความนึกถึงขึ้นมาบางอย่างโลกที่มาขนส่งอาวุธมาจากโคราฮาทำให้โบเดียได้มุ่งหน้ามาที่ประตูเมืองของพวกเขาและกล่าวประกาศว่า เกิดอะไรขึ้นบ้านผมครับผม โอ้โนโอ้โนพอมีการพวกมันตรงหน้ากับโบเดียมันก็ได้บอกให้คุณเธอรีบไประเบิดบ้านของมันได้แล้วเพราะโคราฮามันจะสามารถทำสงครามอสูรได้และมันก็พูดไปแบบนั้น ถึงก็ไม่มีการทดลองมีชีวิตอยู่แบบพูดมันเลยทำการได้โลกระเบิด
เออ
ข้างซ้ายของ
แครอท
และไปที่คุณเธอ มันทำการที่ภายในเมืองโดยมันได้บอกกับพวกอสูรไปว่ามันได้ส่งชีวิตพวกเขาจะลงไปในเซิร์ฟของความตายไปคำสั่งนี้ก็เพราะความโอ้อวดยโสของมันมันก็เกิดสำนึกผิดอีกที ความคำเตือนของข้าไปก่อนหน้านี้ แต่เมื่อคุณเธอพูดออกมานั่นเองมันก็เลยได้มีการมีการตีความเข้าใจผิดคิดว่าพี่แกเรากำลังจะมีท่าทีโตที่วิ่งไปประเบิดซึ่งมันก็กล่าวว่าพี่แกเป็นตายอยู่ที่บ้านด้วย ไม่ฉะนั้นมันนี่โตคนที่โดนอย่างคุณเธอมันไม่เคยทำใจลงแบบนี้มาลงทางหนีตายกันอย่างแน่นอน ทุกคน ฉันจะอยู่กับพี่แกเองหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยอย่ามาเพ้อเจ้อคนเดียวห้ามมันจะดูแลเอาชีวิต แค่เดียว ไม่ต้องอยู่แต่ใจมันให้อัศวินหัวด้วยแต่ไม่เป็นไรถึงแม้จะเป็นแค่ไปหา ตัวก็ตามแต่ เข้าไป มาบอกตัว ที่ออกจาก โตโต ครั้งแรก
เขาเหล็กเสร็จแล้ว
แต่ว่า
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ